ตอนนี้ประเทศขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับตอนนี้กําลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลําลบากลําบากคืออะไรอาวุธส่งไปช่วยยูเครนจำนวนมากอาวุธที่เหลือใช้นะฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธส่งต่อแล้วมากกว่า20ประเทศสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเหลือเพียง4ประเทศเท่านั้นที่พอจะมีการส่งอาวุธไปให้กับยูเครน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้ก็เริ่มมีการจับไตของสหรัฐอเมริกาได้มากขึ้นเกี่ยวกับสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามไวรัสที่กําลังเกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนนะรราคาน้ำมันก็ปรากฏว่าทรงตัวนะครับหุ่นสหรัฐอเมริกาลงทองคำก็ลงนะฮะกังวลเหตุประท้วงในประเทศจีนนะครับราคาน้ำมันแกว่งตัวปิดในกรอบแคบๆจากช่วงหนึ่งแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งปีหลังข่าวลือเอเปกพลัสนะครับปรับลดกำลังการผลิตอีก กรบความกังวลเกี่ยวกับการประท้วงต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์โควิด -19 ในจีนอย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยหลังนี้ฉุดวอลติดและก็ทองคํานั้นปรากฏว่าขยับลงนะครับในขณะที่ตามสูตรเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าเริ่มมีการจับไตกันได้ฮะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษแถลงสนับสนุนการชุมนุมประท้วงอย่างสันติในประเทศจีนนะครับสหรัฐอเมริกาสนับสนุนสิทธิ ของประชาชนในการจุมนุมอย่างสันติในประเทศจีนจากคำถแถลงของวอชิงตันท่ามกลางการประท้วงหลายเมืองของจีนต่อต้านมาตรการโควิด -19 อันเข้มงวดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจากการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับสหาราชาอาณาจักรที่ออกมาประนามเจ้าที่ปักกิ่ง ใช้เหตุทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวของ BBC ซึ่งเป็นการแทรกแซงกิจการภายในนะครับของจีนทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษในขณะที่เจ้าของรางวัลโนเบลนะครับสันติภาพหน,นุนมอบอาวุธยูเครนสู้รบกับรัสเซียนะฮะซึ่งพาดหัวบอกดูทำแม่งทำแม่งนะครับฟังดูแปลกแปก เมื่อทนายความหนึ่งใน3ของผู้รับรางวัลสันติภาพนะครับโนเบลในปีนี้ออกมาเรียกร้องนะครับให้มีการจัดส่งอาวุธส่งมอบแก่ยูเครนเพื่อปกป้องตนเองและหยุดความโหดร้ายป่าเถื่อนต่างๆจากการบุกยึดกรองนะครับของรัสเซียนะครับในขณะที่ยูเครนก็มีเครียดเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าซื้อ เผยหลังแสงตะวันตกนะฮะร้อยหรอส่อส่งอาวุธช่วยยูเครนตามที่รับปากไม่ไหวนิวยอร์กไทม์นะครับรายงานว่าการส่งอาวุธไปช่วยยูเครนส่งผลให้สต็อกอาวุธของชาติตะวันตกอยู่ในภาวะตึงมือนะครับทำให้นาโต้เจองานยากขึ้นเรื่อยๆในการ ทำตามคำสัญญาของบรรดานักการเมืองที่รับปากจะจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนหนังสพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับระบุว่าบรรดาประเทศเล็กๆใช้ศักยภาพของเขาไปจนหมดแล้วจากข้อมูลของเจ้าที่นาโต้รายหนึ่งพบว่าบรรดา30ชาติสมาชิกนาโต้มีอยู่อย่างน,น้อยๆ20ประเทศอาวุธนั้นปรากฏว่าหมดเกลี้ยงแล้วและมีเพียงพันธมิตรรายใหญ่เท่านั้น ในนั้นก็รวมถึงฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาล,ลีและเนเธอร์แลนด์ที่มีกลังอาวุธเพียงพอจะเดินหน้าต่อไปหรือมีศักยภาพในการเพิ่มการส่งมอบอาวุธไปยังยูเครนนะครับในขณะที่นาโตและ EU ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเดือดนะครับกล่าวหารัสเซียใช้ความหนาวเหน็บเป็นอาวุธในสงครามยูเครนเย็น สเตเนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับส่งเสียงโวยวายว่าประธานาธิบดีวาลาดาิเมียปูตินของรัสเซียจงใจใช้ความเย็นยะเยือกหิมะและน้ำแข็งเพื่อความได้เปรียบและไม่ใช่แค่สมรภูมิรบเท่านั้นแต่มันยังถูกใช้เล่นงานพลเรือนชาวยูเครนด้วยในขณะที่แฟนบอล นายอเมริกันไม่แยกแยะกีฬาและก็การเมืองปรากฏว่าตัดต่อภาพธงชาติอิหร่านหนุน,นประท้วงแฟนบอลอิหร่านและอเมริกันเองในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ปกาศพร้อมใจกันวิพกากษ์วิจารณาพันธ์ฟุตบอลสหรัฐอเมริกาต่อกรณีการตัดต่อภาพธงชาติบนสื่อสังคมออนไลน์ เื่อแสดงจุดยืมสนับสนุนพวกกลุ่มผู้ประท้วงในอิหร่านโหมกระพือความเดือดพร่านนะครับก่อนเกมการแข่งขันนัดชี้ชะตาระหว่างสองชาติในรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลโลกนะฮะร,รอบสุดท้ายปี2020ฮะซึ่งก็วุ่นวายลามไปยังฟุตบอลด้วยหนุ่มฝรั่งเศสปรากฏว่าชนะคดีนะครับหลังจากถูกบริษัทไล่ออกเพราะไม่ชอบปาร์ตี้ แล้วก็ทำตัวน่าเบื่อศาลสูงสุดฝรั่งเศสตัดสินให้ชายคนหนึ่งชนะคดีฟ้องร้องอดีตนายจ้างหลังจากถูกบริษัทไล่ออกด้วยเหตุผลที่ว่านะฮะเขานั่นเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำตัวน่าเบื่อเกินไปสํัหรเพื่อนร่วมงานในขณะที่กดดันเฉยเลยปรากฏว่าผู้นำเกาหลีใต้ชี้จีนสามารถเปลี่ยน เกาหลีเียได้หากคิดจะทำประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับบอกว่าจีนขอให้ช่วยเกลี้ยกล่อมเกาหลีเหนือให้ยุติโครงการพัฒนาขีปนาวุธและนิวเคลียร์นะครับพร้อมชี้ว่าปักกิ่งไม่เพียงแต่มีความไม่มีความรับผิดชอบนะครับแต่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้นำเปียงยางได้หากคิด จะทำจริงๆซึ่งสาเหตุหลักๆก,ก็เกิดจากนะฮะมีการไปแย่งแหล่งน้ํามันในหมู่เกาะสเปรลี่นะครับก็เลยส่งผลทําให้จีนสนับสนุนเกาหลีเหนือเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่สาวก็ทราบซึ้งใจฮะแท็กซี่สิงคโปร์นะครับหยุดมิเตอร์ขณะรถติดเผยนะครับมาจากครอบครัวยากจน ช่วยใครได้ก็จะทำการช่วยนะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแชร์ความสุดประทับใจหลังจากเจอลุงขับแท็กซี่ใจดีกดหยุดมิเตอร์นะครับในระหว่างที่รถติดอยู่กลางถนนออชาร์ดโดยลุงบอกว่ามาจากครอบครัวที่ยากจนหากจะช่วยเหลือใครได้ก็พร้อมที่จะทำการช่วยเหลือนะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็มีการประกาศเปลี่ยนชื่อ โรคฝีดาดลิงเป็นเอ็มพอกนะครับหวังลดตราบาบที่เกิดขึ้นองค์การอนามัยโลกหรือ w h ัูประกาศเปลี่ยนชื่อโรคฝีบาดลิงนะฮะเป็นเอ็มพอกเลยมังกี้พ็อกนะฮะเป็นเอ็มพอกนะครับ, oc, รบและเรียกร้องให้ชาวโลกใช้ชื่อดังกล่าวหลังจากได้รับการโรงเรียนเกี่ยวกับปัญหาการเหยียดเชื้อชาติและการตราบาป ที่ผู้ป่วยโรคนี้นำไปติดคนอื่นในขณะที่ลือหนักฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสโดนรัสเซียลอบสังหารก่อนจะเข้าพบเจ้าที่ตะวันตกคนสำคัญในโปโลแลนด์นะครับหลังดับกระทันหันในวันเสาร์ที่ผ่านมาสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของเบลารุสนะครับวาลาดามี มาเคอัย64ปีเสียชีวิตอย่างกระทันหันก่อนหน้ากำหนดเดินทางไปยังโปลแลนด์เพื่อร่วมสม,มิตองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือ,อยุโรปนะครับและจะพบเจ้าที่ตะวันตกคนสำคัญแต่ทว่ามีรายงานข่าวหรืออ้างเป็นคำสั่งรอบสังหารสายตรงจากเครมลินหลังรัสเซียเชื่อมาเคอแอบเป็นตัวกลาง คุยกับชาติตะวันตกในเชิงปรากฏการณนะ์เราคงเห็นเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะข้อเรียกร้องของประทับดีของเกาหลีใต้นะครับที่เรียกร้องให้จีนนั้นทําการเจรจากับเกาหลีเหนือให้หยุดนะเรื่องของการยิงขีปนาวุธลงทะเล ซึ่งเป็นเรื่องตลกนะแต่ละฝ่ายก็ยิงหีบอาวุธยิงทะเลต่างฝ่ายต่างยิงทะเลไม่ยิงกันสัทียิงกันมาหลายปีหลายพันลูกแล้วนะฮะสาเหตุหลักๆที่จีนนะครับไม่ทําการเจราจาให้เกาหลีเหนือยุติเพราะปัญหาเกิดจากนะครับหมู่เกาะสเปรดรีซึ่งเป็นแหล่งน้ํามันกลางทะเลขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้จีนเข้าทำการครอบครองสหรัฐอเมริกามีการสนับสนุนนะครับ ทางประเทศข้างเคียงโดยเฉพาะเกาหลีใต้นะบ,บอกว่าเป็นพื้นที่ของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็สนับสนุนให้ฟิลิปปินส์โดยให้มีการไปฟ้องอยังศาลโลกแล้วก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็พยายามผลักดันไม่ให้จีนทําการครอบครองพื้นที่ดังกล่าวโดยสหรัฐต้องการจะเข้าไปทําการครอบครองนะครับเพื่อที่จะขุดน้ํามันบริเวณดังกล่าวจึงมีการส่งเรือรบเข้ามาอย่างทะเลจีนใต้หลายต่อหลายครั้งแล้วก็ระยุ ให้ไต้หวันแบ่งแยกออกจากจีนนี่คือปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นทําให้จีนต้องสนับสนุนเกาหลีเหนือในการยิงขีปนาวุธกดดันและข่มขู่ไม่ให้ประเทศอื่นใดเข้าไปใกล้หมู่เกาะสเปนล,ลี่ในอดีตที่ผ่านมาถึงขั้นมีการเอาเรือพุ่งกาชนกันเลยนะฮะแล้วก็มีการยิงโจมตีกันไปมาหลายต่อหลายครั้งตอนนี้ที่หมู่เกาะสเปนล,ลี่จีนได้ไปสร้างนะครับแหล่งขุดน้ํามันนะแล้วก็มีการสร้างลานบิน เพื่อใช้ประโยชน์ทางการทหารด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านี้เราจะสังเกตว่าตอนนี้ราคาน้ํามันตอนนี้ก็เริ่มทรงตัวฮะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปทําการกดดันตรุรกีไปทําการกดดันเวเนซุเอลานะครับก็เลยทําให้ราคาน้ํามันนั้นต่ําลงในขณะที่ซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียก็ลดกําลังการผลิตขึ้นไปอีก นะครับสิ่งที่ตามมาทําให้ราคาน้ํามันนั้นพุ่งสูงขึ้นจากต่มลงตอนนี้ก็มาอยู่ในสถานการณ์ที่ทรงตัวในประเทศไทยราคาน้ํามันก็ลงมา40สตางค์นะครับสถานการณ์ที่น่าสนใจในขณะนี้สหร,รัฐอเมริกาย,ยังให้การสนับสนุนม็อบด้วยนะครับในการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วง นะครับต่อต้านเรื่องมาตรการล็อกดาวน์โควิด -19 ซึ่งการกระทําของสหรัฐอเมริกาแลงกฤษเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจฮะมีคนตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของรางวัลโนเบลสันทิภาพกลับหนุนให้มีการส่งอาวุธนะครับให้กับยูเครนนั้นมากขึ้นในการต่อสู้ในขณะที่สถานการณ์ของโลกตอนนี้ ประเทศขององค์การสนธิสัญญาแอแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับตอนนี้กําลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากลําบากคืออะไรอาวุธส่งไปช่วยยูเครนจะหมนมากอาวุธที่เหลือใช้ะนะฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธส่งต่อแล้วมากกว่า20ประเทศสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเหลือเพียง4ประเทศเท่านั้นที่พอจะมีการส่งอาวุธไปให้กับยูเครนนะครับท้ง EU และนาโตพูดเหมือนกัน นะถแถลงเหมือนกันว่าตอนนี้รัสเซียกําลังใช้ความหนาวเหน็บและความมืดมิดเล่นงานซึ่งผมได้เคยสังเก์ให้หุ้นส่วนมาทราบว่ามันคือกลยุทธ์นะครับของทางฝั่งของรัสเซียนะล่อถอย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 ,ถอยใช้ความหนาวนะใช้ความมืดเป็นเครื่องมือซึ่งตอนนี้ประเทศต่างๆเริ่มมีการเคลื่อนไหวพูดเรื่องนี้มากโดยเฉพานะยูเครนเองก็ออกมายอมรับนาโตก็ออกมายอมรับ นะครับ,บกรยุทธ์นี้รเซียกําลังใช้อยู่และกําลังล่อยูเครนเข้าสู่กับดักและใช้ชัยภูมิและภูมิอากาศเป็นเครื่องมือในการเอาชนะยูเครนนะครับสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากอาวุธก็ไม่พอนะฮะประชาชนทหารก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยูเครนตอนนี้ก็โดนโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาแหล่งพลังงานต่างๆถูกโจมตีทั้งหมด ในเชิงงานสงังเคราะห์ในภาพรวมสหรัฐอเมริกากําลังแก้ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจแต่จนถึงขณะนี้นะเราคงเห็นว่าสหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถแก้ได้โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาตลาดหุ้นและก็เรื่องของพลังงานแต่อย่างไรก็ตามมาตรการการตอบโต้วสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเปิดเกมทั้งสองทางเล่นงานทั้งรัสเซียเล่นงานทั้งจีนจีนก็สนับสนุนมอบในตุรกีก็สนับสนุนม็อบ สนับสนุนยู immun, ยยเกรนให้รบกรัสเซียสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ขนาดเช่นนี้และยืดยาวและยาวนานต้องดูที่ไหนดูสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปถ้าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปตกต่ำอยู่ต่อไปสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธจะเกิดต่อไปเรื่อยและจะถูกตอบโต้กลับด้วยสงครามพลังงานซึ่งนำโดยซาอุดิอารเบียและรัสเซียที่เรียกว่ากลุ่มโอเปกพลัสนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พระเจ้าอยู่หัวมาหาวาชิราลงกรณบดินทระเทพยาวรางคูเสืบจากครีวงยืนยงมั่นคงภัยบุญชาวไทยเธอทูลราชันมิ่งขวัญชาไทยพระเจ้าอยู่ มหาวาชิราลงกรณโคดินทรเทพยักวรางคูพระราชบณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระการุณาเกือือกูลตามรอยบาทพระราชบิดาอาจองทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปิชาชาญการดิน โชาโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาส่งเคราะและพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินพระเทพยาวรางกุล แห่งวาชิราสองฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเพื่อทูลขอพระองค์ทรงพระเจริ กา,เาเรเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยาวราชกูแสงแห่งวชิราทรงฟ้าให้โลกจำรู วงชนเทิดทูนโคพระองค์ทรงพระเจริ